นี่ ก็คือ นะวัดอลงกรณ์ นะครับ เป็นวัดที่หลวงพ่อปานได้มา เนี่ย เป็นผู้ จะเรียกว่าเป็นผู้บุกเบิก เนี่ยหรือว่า บูรณะก็ได้ นะครับอยู่ แม่กอง นะพ่อปานเนี่ยมาเรียนวิชากับหลวงพ่อหลุ่นวัดช้างเผือก นะครับถามว่าทำไมพ่อปานจึงมาเรียนวิชากับหลวงพ่อหลุ่นวัดช้างเผือก นะเพราะว่าพ่อปานเนี่ยไปเรียนวิชากับพ่อเนียมเรียนวิชากับพ่อโนง นะซึ่งพ่อเนียมพ่อโนงเนี่ย ท่านไม่ได้สอนผง
อืม อืมสองสมาธิ
อ่า ถ้าท่านสอนกรรมฐาน
อืม
อ่าแต่ถ้าจะเรียนผงเนี่ย นะเขาก็ให้มาเรียนวิชากับพ่อหลุ่นช้างเผือก
ก็
นะซึ่งพ่อหลุ่นช้างเผือกเนี่ย ก็เป็นศิษย์ นะ วัดระฆังหนึ่งละ
อืม
แล้วก็เป็นศิษย์หลวงปู่อ้นวัดบางจาก อ่าซึ่งหลวงปู่อ้นวัดบางจากนั้นก็คือน้องสมเด็จโต
อืม
นะเป็นผู้ที่ นะทำพระ นะตามตำรับตำราเดียวกับสมเด็จโต นะครับ จึงเป็นเหตุให้พ่อปานเนี่ย ได้รับการแนะนำให้มาเรียนวิชากับพ่อหลุ่น พ่อหลุ่นก็ได้ฝากฝังสั่งไว้ว่า ยังไงอ่ะช่วยสร้างวัดอลงกรณ์ ให้สำเร็จ
อืม
อ่าช่วยสร้างวัดอลงกรณ์เนี่ยให้เสร็จให้สำเร็จที นะดังนั้น นะคนแม่กอง แต่เก่าก่อนจึงมีความ สนิทใกล้ชิดกับพ่อปานเป็นอย่างดี
อืม อืม
พ่อปานนี้ท่านไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโคนะ
อืม
แรกๆอ่ะท่านมาเป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโคหลังจาก ที่ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสวัดอลงกรณ์นะ
อืม ผมอ่านหนังสือเล่มหนึ่งข้อมูลหลวงพ่อตาด หลวงพ่อตาดเคยจำพรรษาอยู่วัดระฆังมาก่อนที่จะมาอยู่วัดไซ
อืมพออ้วมมั้งครับ
อ่า หลวงพ่ออ้วมไหมพี่
พออ้วมไหม
อ้วมผมอ้วมพระตาที่วัดเนี่ย
อ่า สวัสดีครับมาช้าดูบอลลิเวอร์พูลเพิ่งจบ
ได้จุดโทษนาทีท้ายใช่ไหม
อือหือ เจ๊คิว
โอเหรียญเนี้ยถ้าโอหาต้องเจอ
เหมือนเก่า
นะครับแต่นะผมเก็บอยู่ตลอดผมเป็นคนชอบพระ พระเครื่องที่ผมชอบอ่ะ อ่าเราเรียกว่า จังหวัดที่ผมให้ความสำคัญดีกว่า นะครับ แน่นอนราชบุรี นะราชบุรีแม่กลองนครปฐม
อืม
ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ย ก็จะมีชลบุรี อ่าชลบุรี ลพบุรี
อืม
อ่าชลบุรีลพบุรีปทุมธานี
เหรียญเก่าเยอะ
นครสวรรค์ นะครับ ถามว่า เพราะอะไร อ่านะครับเพราะอะไรเพราะว่า
หาแล้วนานที่ไม่มีพดอ่ะ
อ่าเป็น นะเอาหาตั้งนานที่ไม่มีผล นะหลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพร นะครับ อีกหนึ่งพระเกจิที่ นะต้องเรียกว่า จอมขมังเวท
อืม
นะครับแล้วเหรียญของท่านเนี่ย คนที่ รู้ นะครับถ้าเจอก็ รีบหาเก็บกันแล้วก็ไม่ค่อยได้แบ่งขายออกมา วัดแสงสรรปทุม
พี่ว่าเอ็มสวยไปไหนหมด
เหรอ
นี่ไง
อ่ะ
เก็บไว้นี่หมดเลย
ไอจะบอกว่านะที่น้าตามหาอยู่อยู่นี่หมดเลย
หลวงพ่อปรังปทุมธานี
อ่ะใช่ครับวัดแสงสรรนี่จ่าเจ๋งพิมพ์มาบอกเลยวัดแสงสรรปทุม
อ่า
นะที่ผมชอบพระ แต่ละจังหวัดที่ผมบอกอะ ล้วนเป็น พระในจังหวัดที่มีเหรียญเก่า นะ แล้วพระในจังหวัดที่มีเหรียญเก่าเนี่ย นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่าการสร้างเหรียญในอดีต โอโอเอาออกมาเนี่ยเดี๋ยวโอก็ไม่ได้เก็บไว้ที่เดิมอีก
เก็บเก็บผมผมรอรอใส่
นะครับเหรียญหลวงพ่อปาน นะเหรียญหนึ่งที่คาดว่าทันพ่อปาน อ่าที่คาดว่าทันพ่อปาน นะครับ นี่ ก็คือ นะวัดอลงกรณ์ นะครับ เป็นวัดที่หลวงพ่อปานได้มา นะ เป็นผู้ จะเรียกว่าเป็นผู้บุกเบิก นะหรือว่า บูรณะก็ได้ นะครับอยู่ แม่กอง นะพ่อปานเนี่ยมาเรียนวิชากับหลวงพ่อหลุ่นวัดช้างเผือก นะครับถามว่าทำไมพ่อปานจึงมาเรียนวิชากับหลวงพ่อหลุ่นวัดช้างเผือก นะเพราะว่าพ่อปานเนี่ยไปเรียนวิชากับพ่อเนียมเรียนวิชากับพ่อโนง นะซึ่งพ่อเนียมพ่อโนงเนี่ย ถ้าไม่ได้สอนผง
อืม อืมสอนสมาธิ
อ่า ถ้าท่านสอนกรรมฐาน
อืม
อ่าแต่ถ้าจะเรียนผงเนี่ย นะเขาก็ให้มาเรียนวิชากับพ่อหลุ่นช้างเผือก
สอน
นะซึ่งพ่อหลุ่นช้างเผือกเนี่ย ก็เป็นศิษย์ นะ วัดระฆังหนึ่งละ
อืม
แล้วก็เป็นศิษย์หลวงปู่อ้นวัดบางจาก อ่าซึ่งหลวงปู่อ้นวัดบางจากนั้นก็คือน้องสมเด็จโต
อืม
นะเป็นผู้ที่ นะทำพระ นะตามตำรับตำราเดียวกับสมเด็จโต นะครับ จึงเป็นเหตุให้พ่อปานเนี่ย ได้รับการแนะนำให้มาเรียนวิชากับพ่อหลุ่น พ่อหลุ่นก็ได้ฝากฝังสั่งไว้ว่า ยังไงอ่ะช่วยสร้างวัดอลงกรณ์ ให้สำเร็จ
อืม
อ่าช่วยสร้างวัดอลงกรณ์เนี่ยให้เสร็จให้สำเร็จที นะดังนั้น นะคนแม่กอง แต่เก่าก่อนจึงมีความ สนิทใกล้ชิดกับพ่อปาน
อืม
เป็นอย่างดี
อืม
พ่อปานนี้ท่านไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโคนะ
อืม
แรกๆอ่ะท่านมาเป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโคหลังจาก ที่ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสวัดอลงกรณ์นะ
อืม
นะฮะ
พ่อบางได้ยี่แปดเลยเหรอครับ
ก็ เอาจริงๆว่าพระ ต่างจังหวัดอ่ะผมก็
อืม
ผมก็ให้ใน ในในกลับไปในพื้นที่เขา เนี่ย ก็ไม่รู้จะบอกยังไงอะนะ เพราะว่าณ ณตอนนั้นอ่ะ อันนั้นคือทุนเก่าทั้งหมดคือจริงๆถ้าดูไลฟ์สดผมอะ ผมไม่ค่อยสนใจเรื่อง กำไร ก็อย่างเมื่อวานพี่นัทปิดแสนห้าก็จะเอาแค่เขาแค่แสนสอง
อืม
แต่บางทีอ่ะ ขาดทุนไม่ได้เมียด่า
อืม
นะแต่ไม่ต้องเครียดนะครับเพราะว่าพระของผมอ่ะ ไม่ค่อยได้ไปไหนหรอกพี่ ถามเมื่อไหร่ก็จะอยู่อย่างนี้แหละ เนี่ย
มีมีถามว่ามีหน้าร้านที่ไหน
หน้าร้านผมมาเหรอ
นี่
ตอนนี้น่าจะ น่าจะต้องอยู่บิ๊กซีแล้วล่ะ
ท่านยังเคยธุดงค์ไปถึงภาคใต้เลยครับสำหรับหลวงพ่อปานอ่า
อ่าท่านไปหมดแหละแต่ว่าเอาวัดที่ท่านอยู่
อืม
อ่าวัดที่ท่านอยู่แบบนานๆเนี่ย
อืม
นะก็จะมีวัดบางนมโคกับวัดอลงกรณ์
อืม
อ่าวัดอลงกรณ์นี้อยู่สมุทรสงครามนะ
ใช่ เหรียญนี้ทันพ่อปานอ่าเหรียญปั๊มหลวงพ่อปานวัดอลงกรณ์ สร้าง อืม เหรียญที่ออกต่างวัดแท้และทันครับพี่วีรพัฒน์
คือออกต่างวัดแท้ทันไหมเนี่ย ไอ้แท้แท้ก่อน ส่วนทันน่ะก็คือว่า เหรียญเนี้ย นะ เขาเรียกว่าออก อ่าฉลองโบสถ์
อืม
อ่าเขาคาดว่านะออกงานฉลองโบสถ์วัดอลงกรณ์ เนี่ยข้อมูลของพี่อัตพลเนี่ยเกี่ยวกับเหรียญเนี้ยน่าจะคลาดเคลื่อน
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพ่อปานอ่ะแปดศูนย์ท่านก็ล่วงแล้ว
ใช่แต่สูง
ท่านอยู่มาไม่ถึงแปดสี่แล้วแปดศูนย์ท่านล่วงแล้ว
ใช่ ต้องประมาณ
บางทีอ่ะไอใน Google น่ะมันก็เพี้ยนเพี้ยนได้
ไม่ตรง อืม
นะบอกว่าพ่อปานท่านมาเสกแปดสี่เนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าแปดศูนย์ท่านก็ล่วงแล้วคือท่านก็มรณภาพแล้ว
เข้าใจครับอาจารย์โอ้ผมไม่กล้าต่อเลยคุณ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากๆครับ
อ่า
นะก็ นะ ขอบคุณมากๆที่ให้การสนใจส่วน อ่าเหรียญของ นะ พ่อปาเหรียญนี้ นะครับลักษณะของเหรียญ หยิบขึ้นมาก็จะคล้าย กับเหรียญพ่อเป่าแหละคล้ายๆกันไหม นะคล้ายๆพ่อเป่าเวียงทุน
อืม
เมื่อวานนี้แหละนะลักษณะก็คล้ายๆกัน นะครับอ้าวมา